พัน ทราบด้วยญาณวิข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำไว้แล้ว
รอใส่น้ำแข็งอย่างเดียว
เออ 61แล้ว แล้วไงลูก ไหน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 ไอเอ่ย
เรือ
ใครเนี่ยใครชื่ออะไรลูก
เปาปะครับ
นะชื่ออะไรนะ
เปาครับ
ใครชื่อเปา เออก็หนาดีเนี่ยฮะ เร็วกินน้ำเร็วใครเอ่ย
ค่ะทุจ้าเอาน้ำไหมลูกทุจ้าก่อนทุจ้าพี่ฟางให้ทุจ้าค่ะ
นะ หืม
สวัสดีขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
เออ
เฮ้ยเอาหมดเลยได้ไง
ไม่ได้ส่ง
ส่งให้ตั้งหลายรูป
ส่งแต่เขาคัดมาเหลือแค่นี้ไง
เขาคัดเหลือแค่นี้ลง
นี่มีลูกพินิจตรงนี้ก็คือหนูเป็นคนเลือก
พี่ส่งไปให้อาบ้างดิ
ได้
ส่งเข้าไลน์น้องนัทไอ้น้องแน็ก
ไม่เป็นไรตรงไหนว่างวางไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจัดใหม่เออวางไปก่อน เอาไป กลุ่ม ก็ต้องมีอาวุธหรือว่าท่านมีแล้ว โอเลี้ยงโอเลี้ยง นะ เขาเรียกโอเลี้ยงหรือยกล้อไม่รู้ <laughs> นะโอเลี้ยง ครับคนนี้จะประเคนมาเลย
เตสังวปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามาริสุจามริสเร ตาเทวะมริ แล้วกรวดน้ำนะครับ
กดน้ำก่อนให้แม่กดน้ำ
ลังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติโสยถามณิโชติราโสยถา
เทโย เอวาตนาเสริสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุ
แม่อาหารก็น่ากินทั้งนั้นเลยนะ
อร่อยค่ะ
น้ำจิ้มเขาอยู่นี่อันนี้น้ำจิ้มเขา เราไม่ได้ <laughs> ไปนั่งห้องแอร์กัน จุดไม่สน
ก็จำได้ว่าสมัยนู้นที่ไปเที่ยวมาชวนแม่แม่บอกไปไม่ได้ ต้องอยู่ดูหลานห่วงหลานไม่ยอม
ถอยหัวกับท้าย
เย็บหัวกับท้ายดีกว่าเย็บหัวกับท้าย กฤตาภรณ์ช้างเผือก กฤตาภรณ์
อันนี้เขากระทรวง ศึกษา ฮะ
เอามันมีสัญลักษณ์บอกเหรอ
ครับ
มีไหมเหมือนกันไหม
คอจะไม่เหมือน
ดูยังไงอ่ะ อ๋อตรงคอ
พอได้พอได้
ได้ไหม
พอได้ มันไม่โตนักมัน
ครับผม ขออีกครั้งนะครับหนึ่งสอง
หลายคน สูง
สองสาม
ขออีกครั้งนะครับห้ามหลับตานะครับหนึ่งสอง มองตรงนี้นะหนึ่งสอง ขออีกครั้งหนึ่งครับหนึ่ง สอง ครับผม
แล้วเทียนต้องไหม
ก่อนใช่ไหมฮะ กระถางก่อน
ตามไปแล้ว
ตามนะ
ตามไปเลย
ตามกันมาเนี่ยเดี๋ยว
ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวิตเลือดในอกนั้น กลั่นจน ล้นปลี น้ำนมแม่นี้ มีค่านับอนันต์ ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียวผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดน นับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่
โอ้ยังพอได้ดิยัง อาบน้ำอาบท่ายังได้อยู่
ยังโอเค
รู้เรื่อง
พอดีผมเพิ่งกลับมาจากสารคาม เราตี 3เช้าแล้วพี่น้อยโทรหาแล้วมีงานอยู่ด้วยเหรอเพิ่งเสร็จศาลอ่ะเสร็จศาลเมื่อวานก็ตี ใช่ครับ
มีรายนามดังต่อไปนี้นะครับ อดีตพยาบาลวิชาชีพน้องผู้วายชนขึ้นทอดผ้า บังสุกุลขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ สำนักงานเทศบาลตำบลบางเมืองจังหวัดสมุทรปราการขอเรียนเชิญท่านขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญคุณนิสากรนาคประพันธ์ได้อ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขอเรียนเชิญครับ
ใน
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นางบัณฑร นาคประพันธ์ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชน และวงตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากทราบ ขอประทานโทษค่ะ หากความทราบโดยญาณวิถี ถึงดวงวิญญาณของนางบัณฑร นาคประพันธ์ ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่ง ในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรธิดาและหลานๆขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นทรัพย์สิริมงคล แก่ข้าพระพุทธเจ้า และวงตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ครอบครัวนาคประพันธ์
การแผ่เมตตาเพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรอยู่เสมอ คุณแม่ทำอาหารเก่ง เป็นห่วงเรื่องอาหารการกินของทุกคนในบ้าน ครอบครัวของลูกๆจึงมีความสุขภายใต้ร่มไทรใบบุญของคุณแม่
ขอนิมนต์พระเมธีวัฒน์ ครับขอเรียนเชิญท่านที่ใส่ชุดปกติขาวขึ้น วางดอกไม้จันทร์ครับขอเรียนเชิญท่านครับ ครับขอเรียนเชิญญาติสนิทมิตรสหายและแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ขึ้น เมรุด้านหน้าและก็ลงด้านทิศตะวันตกของ เมรุนะครับ ในนามของคณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมางานพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษของคุณแม่บัณฑรนาคประพันธ์ เจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ได้มาเป็นเกียรติที่สละเวลาอันมีค่ามาร่วมในงานพระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้ หากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งขาดตกบกพร่องเจ้าภาพขอกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกจงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขด้วย จตุรพิธพรชัยและเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตด้วยประการทั้งปวงตลอดไป ครอบครัวนาคประพันธ์ ขอเรียนเชิญคุณนิสากร นาคประพันธ์ บุตรสาวของผู้วายชนได้อ่านบทกลอนขอเรียนเชิญครับ
ขอเชิญต้นทุนบุญกุศล บันดาลดลให้สมมาตรปรารถนา นำดวงจิตวิญญาณท่านสู่มันคาพ้นจากทุกข์ทรมาตลอดไป ขอให้ดวงวิญญาณของท่านไปสู่สวรรค์คันลาลัยหากเกิดชาติหน้าหรือภพใด ขอให้ได้เป็นลูกท่านนิรันดร์เทิน อีกบทกลอนหนึ่งนะคะ อันพระคุณของแม่นั้น มิได้เปรียบเอาฟ้าเทียบมหาสมุทรสุดไพศาลมิอาจกล่าวได้หมดสุดประมาณทั้งโลกบานแม่เป็นเช่นพระพรหมแม่คือผู้ให้กำเนิดบังเกิดบุตร มอบความรักบริสุทธิ์วิเศษสมโอ้แม่จ๋าลูกซึ้งค่าน้ำนมเลือดในอกแม่ผสมกลั่นออกมา เลี้ยงดูลูกจนเติบโต ถึงวันนี้ลูกได้ดีเพราะแม่ไม่หนีหน้า รักของแม่ลูกซาบซึ้งยังตรึงตราพระคุณแม่ขอบูชาไว้ในกมล มอบแด่แม่สุดที่รักผู้วายชน เกิดกี่หนขอเป็นลูกแม่ทุกชาติไป ขอให้ดวงวิญญาณแม่มีแต่สุข พ้นบ่วงทุกข์พบกับวันอันสดใส ล่องลอยสู่สวงสวรรค์คันลาลัยหมดห่วงใยด้วยผลบุญ หนุนนำเทินขอบพระคุณค่ะ
ในนามของคณะเจ้าภาพก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านได้เสียสละอันมีค่านะครับมาร่วม ฟังสวดพระอภิธรรม คุณแม่บัณฑรนาคประพันธ์ตลอดจนให้เกียรติสละเวลามาร่วมในงานพระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้นะครับหากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งขาดตกบกพร่องนะครับเจ้าภาพขอกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกจงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขภละและขอให้ทุกท่านได้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตการงานด้วยประการทั้งปวงตลอดไป ครอบครัวนาคประพันธ์ ครับกับผมในนามพิธีกรนะครับนายวิลันธรรมราชสังเทศนะครับมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งขาดตกบกพร่องนะครับกับผมก็ขอกราบขออภัยณโอกาสนี้ด้วยขอกราบขอบพระคุณท่านครับ
แก่ชรา